ห้องปฏิบัติการวิศวกรรมการหล่อเป็นกลุ่มงานวิจัยและพัฒนาเฉพาะภายใต้หน่วยวิจัยการออกแบบและวิศวกรรมซึ่งแต่เดิมในโครงสร้างองค์กรก่อนหน้านี้สังกัดกลุ่มเทคโนโลยีการผลิตและออกแบบศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาติที่จัดตั้งขึ้นเพื่อสนับสนุนการสร้างและพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขันให้กับอุตสาหกรรมหลอมหล่อโลหะและอุตสาหกรรมการผลิตที่เกี่ยวข้องของไทยโดยมุ่งเน้นการดำเนินกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเทคโนโลยีที่เหมาะสมสำหรับใช้ในกระบวนการหลอมหล่อโลหะในการผลิตชิ้นส่วนวิศวกรรมต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งชิ้นส่วนยานยนต์ คณะวิศวกรวิจัยพัฒนาห้องปฏิบัติการวิศวกรรมการหล่อหน่วยวิจัยการออกแบบและวิศวกรรมศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาติได้ใช้องค์ความรู้ทางด้านโลหะวิทยาและวิศวกรรมสาขาต่างๆได้แก่โลหะการเครื่องกลไฟฟ้าคอมพิวเตอร์ในการพัฒนาเทคโนโลยีการตรวจวัดคุณภาพของอลูมิเนียมเหลวสำหรับการผลิตงานหล่อคุณภาพสูงเทคโนโลยีการตรวจวิเคราะห์ลักษณะทางโลหะวิทยาของอลูมิเนียมขณะแข็งตัวก่อนการผลิตและเทคโนโลยีการป้อนจ่ายโลหะเหลวเพื่อการหล่องานสำหรับศึกษาสมบัติทางกลของอลูมิเนียมผสมเพื่อสร้างเครื่องมืออุปกรณ์ตลอดจนชุดคำสั่งในการวิเคราะห์ควบคุมใช้งานและรายงานผลที่ผลิตขึ้นเองได้ภายในประเทศโดยมีลักษณะสมบัติที่สำคัญเมื่อเทียบกับอุปกรณ์จากต่างประเทศ
ในส่วนของงานวิจัยและพัฒนาที่เราได้ดำเนินการกันมาในช่วงระยะเวลา 4-5 ปีที่ผ่านมาสะท้อนมาเป็นเทคโนโลยีที่กำลังจะกล่าวถึงในลำดับถัดไปนี้นะครับ มีพื้นฐานที่มาจากแนวคิดที่ว่าทางกลุ่มวิจัยเองต้องการจะให้มี เทคโนโลยีทางเลือกที่เหมาะสมเข้าถึงได้ในเชิงของราคา สมรรถนะการทำงานเทียบเข้ากับที่นำเข้าจากต่างประเทศหรือว่าดีกว่านะครับเพื่อที่จะให้ผู้ประกอบการอุตสาหกรรมไทยในภาคการผลิตเนี่ยได้มีโอกาสใช้เทคโนโลยีและก็สร้างผลิตภัณฑ์ที่สามารถแข่งขันได้จึงเป็นที่มาของงานหลายๆชิ้นที่เรากำลังจะกล่าวถึง ในลำดับแรกเราพูดถึงในเรื่องของเทคโนโลยีการตรวจวิเคราะห์คุณภาพของอลูมิเนียมเหลวก่อนที่จะใช้ในการผลิตเป็นชิ้นส่วนงานหล่อ ซึ่งเป็นการวัดปริมาณแก๊สที่ละลายอยู่ในอลูมิเนียมขณะหลอมเหลว เพราะว่าแก๊สเนี่ยมีผลโดยตรงต่อคุณภาพและความแข็งแรงของงานที่ได้ ถ้าหากเราไม่สามารถทราบปริมาณก่อนล่วงหน้าและไม่ทราบว่าจะต้องกำจัดสุดท้ายงานที่ผลิตออกมาอาจจะเกิดความเสียหายได้เป็นผลต่อผู้ใช้โดยตรงครับ ในอีกลำดับหนึ่งก็จะเป็นงานที่พูดถึงเรื่องของ เทคนิคการวิเคราะห์โครงสร้าง ก่อนที่จะเกิดการแข็งตัวของโลหะอลูมิเนียมจากการหล่อ โดยเราใช้เทคนิควิเคราะห์ทางความร้อน เราสามารถทราบขณะที่อลูมิเนียมหลอมเหลว ยังไม่ได้เทเข้าไปในแบบหล่อ เกิดเป็นชิ้นงานเนี่ยมันจะนำไปสู่โครงสร้างสุดท้ายที่เป็นยังไงนะครับ และในเทคโนโลยีลำดับสุดท้ายเราพูดถึงในเรื่องของระบบการป้อนจ่าย โลหะอลูมิเนียมหลอมเหลวเข้าสู่แม่พิมพ์ เพื่อทำการทดสอบสมบัติทางกล ซึ่งระบบที่เราพัฒนาขึ้นมีการควบคุมตัวแปรและปัจจัยต่างๆ เพื่อให้มั่นใจได้ว่าเป็นการสะท้อนสมบัติของตัววัสดุอย่างแท้จริงทำให้นักวิจัยสามารถพัฒนา คุณภาพส่วนผสมของวัสดุให้ตรงกับความต้องการของผู้ใช้ได้อย่างสมบูรณ์
การศึกษาวิจัยของคณะวิศวกรวิจัยพัฒนา ห้องปฏิบัติการวิศวกรรมการหล่อ หน่วยวิจัยการออกแบบและวิศวกรรม ศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาติ สามารถพัฒนาเครื่องมืออุปกรณ์ที่เป็นประโยชน์ ต่อการพัฒนาเครื่องมือและอุปกรณ์ต้นแบบ ที่มีเทคโนโลยีเหมาะสม ทั้งในด้านประสิทธิภาพ คุณภาพ สมรรถนะ และราคา ยกระดับคุณภาพการผลิตของอุตสาหกรรมหล่ออลูมิเนียมไทย มูลนิธิส่งเสริมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในพระบรมราชูปถัมภ์จึงขอประกาศยกย่อง คณะวิจัยและวิศวกร ห้องปฏิบัติการวิศวกรรมการหล่อ หน่วยวิจัยการออกแบบและวิศวกรรม ศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาติ เป็นกลุ่มนักเทคโนโลยีดีเด่น ประจำปี 2555 นี้